ไปก่อนพี่น้องไปไสเกาะ
ไปเป็นผู้ต้องหาตัว ที่ได้ขมอดพรคุณเดชนี่ตนเป็นผู้ ประกันตัวให้มัน นี่เขานัดส่งผู้ต้องหาได้มั้ย หรือสิไปซะนี่
เรือนจำได้ล่ะเขาจะได้พยายามถึง
ประตูสิไปส่งเขาอยู่นี่ดิ
ฮะ
หืม สิไปอยู่นี่เหรอ
อยู่เรือนจำได้
สำนักงานอัยการ
เขาจะได้พยายามถึก
โอ้ยเขาบ่ติดเลยเฮ้ยเรื่องไหนเขาสิติดเพี้ยน กูยอมดันหัวมันเลยกูบ่ยอมแพ้ตั้งหากซ้ำนั่นนี่ กินง่ายโพด งานมันนี่จักว่าจักปีเลยเว้ย30 กว่าปีแต่อยู่วงการมาก็สิมาแพ้ความซ้ำนี่ก็ หูไปเบิ่งเปียง แม่นบ่พี่น้องว่า นี่เขาหมอดไป เป็นหมู่พี่น้อง ผู้หลักผู้ใหญ่ไปเป็นหมู่
พ่อหมอดพาไป
พาไป
ก็มาฮอดนี่ละเดี๋ยวละคนหนึ่งก็ได้ว่าเลี้ยวซ้าย
เอาตัวอันนั้นออกก็หึงเลย
เอ้ย
เอาหลังคาออกก็หึง
เอาออก
เดี๋ยวมาแวบแรกว่ามันแม่น
2-3 มื้อนี่ล่ะ
พังกันแต่ตั้งขา
ตัวนั้นมาจาก2,000พาขี่อ้อมร้อยเอ็ดในเพียงเท่า คือเย็นดีแต่สิ เราจะเดินทางครับเขามอดพาไปสมมติว่าต้องเลือกไปได้เพื่อน เอาผมยังก็จะไปค่ายอยู่หัน
ว่าสิเลี้ยววัดดีกว่า
นี่แม่วิทย์โค้งนี่แม่ก็เป็นจัตุเลยเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นเมืองเลย
อันนี้เป็นอำเภอเมือง
ชายแดนตัวสิ
แม่น สำนักงานอัยการจังหวัดร้อยเอ็ด
23 กิโล
กลับรถที่รูรัลเอิดรอเรือ
จังโล
อ่าง 3033 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
14
214 อีก 4 กิโลเมตร
น้องที่ตกได้ยีหลาหน่อยได้ไหม ค่าเหรียญจะตุ๊กตา
ตุ๊กตาแล้วที่ดึงลง ดึงคนลง
มาก็มาจอดนอนอยู่พยัคฆ์ในทางออกมาว่าปีนี่นะมีปั๊มน้ำมัน
ตัวมาแต่เมื่อคืนนี่ที
มีปตทอยู่
เมื่อคืนนี่ตัวเสียไปนั่นเลยเขาเอออย่าลืมถ้าเขาจอดซื้อนั่นเด้อมันดึงขาดเลยเลย
อ่ะ
มันเอาออกบ่ได้
เอา
มันแกนคอรอพอดีเลย มันบ่ออกให้เลย
ต้องเอาไม้งามซักออกไปทั้งหมดมันถึงจะออก
บ่มันอันนั้นมันออกได้อยู่แต่ว่ามันออกจากกันนี่เฮาน่ะบ่ได้ มันออกจากประตูน่ะบ่ได้
เอาคือที่ออกบ่ได้อยู่ใต้ท้อง
ใต้ท้องน่ะมันท้องจริงๆมันออกบ่ได้เป็นก้อนซักบ่ปั้นเด้อเนาะ
เอา
ออกไม่ได้ เกียร์ออโต้ตัวนี้
เนี่ย ตัดทิ่มก็ได้เด้อขานี่
นี่
บ่มีประโยชน์
อ้อ
โอ้เป็ด
จงมาจากสั้นขาเนี่ย
รถบ่ได้ถ่ายน้ำมัน
อันนี้เขาบ่ยอมกันแล้วกันนะมัน
คู่กรณีมาไหมเนี่ย
ไม่ได้มาเพราะเป็นขั้นตอนส่งผู้ต้องหาไง มันเป็นต้องการมันเป็นขั้นตอนที่ผ่านจาก โรงพักตอนนี้ร้อยเวรเอาเขาไปส่งตัวดิ เห็นไหม เขาส่งสู่กระบวนการอัยการรับเรื่องแล้วจะส่งคันเอกสารหลักฐานมันพ่อมันนี่ก็ทั้งเขารวบรวมสำนวนทั้งหมดพ่อเขาก็น่าจะส่งขึ้นศาลวันนี้ เขาก็อาจจะได้ไปติดคุกอยู่มื้อนี้คือกัน
ศาลพิจารณาแล้ว ไม่มีมูล ชี้มูลไม่มีมูลความผิด ที่ตก
มื้อนี้อาจสิ
ยกฟ้อง
ได้ไป
ศาลชี้บอกว่าไร้สาระ
เอาอีหลีเขาก็คิดว่าสิเป็นซั่นล่ะเด้
ศาลยึดใส่ว่าไร้สาระ
อีหลี เขายังเชื่อความยุติธรรมของศาลอยู่ไหมแม่นบ่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เขาคุยกันมาหน้างานเขาบ่มีที่คุยมันต้องคุยกันจังซี่ตลอดแม่นบ่แต่ว่าเผอิญน่ะเรื่องมันเกิดขึ้นน่ะ เพราะว่าคุณไปโดนด่าแต่ไม่ได้โดนด่าในช่องของผมนี่ คุณไปโดนด่าในช่องผู้อื่นแหม แล้วช่องนั้นเขาก็บ่รู้จักเขาแม่เฮ้ย แม่นบ่ซั่นน่ะถ้าเขาคิดดีคิดร้ายหยังกับเขาแล้ว จะบ่แล้วจะว่าเขาไปตัดต่อหยังลงแล้วบ่หันเขาก็บ่
เสียเวลา
อาจทราบเรื่องได้คือกัน แต่มันก็เสียเวลา เขาเนี่ย เพราะฉะนั้นก็มันได้ขึ้นสู่กระบวนฮอดศาลนั่น เขาบ่ยอมกันแล้วกันละงานเนี่ย มีการข่มขู่เขาพร้อมพุ่นแล้วอยู่อันนั่นน่ะอยู่อัน มือไกลเกลี่ยอยู่โรงพักน่ะเอาทนายมาขู่เขาพร้อมหมดเลย เราก็ต้องขอพึ่ง นี่ก็พึ่งศาลแต่มันว่าซั่นน่ะ พออยู่นี่ก็สิผู้ใดเป็นทนายก็สิชนะหมดซั่นติซั่นน่ะ
ทุกวันนี้รถแช่ขวาเยอะมาก
ซ้ายมันหลุมไง
ต้องทำกฎหมายใหม่แล้ว
กฎหมายแบบไหน
ต่อไปนี้ให้รถเล็ก แซงซ้าย
ซ้ายเออให้รถใหญ่วิ่งขวา
ให้รถใหญ่วิ่งขวาต้องไปแก้กันใหม่
ถูกต้องเพื่อนถูกต้อง เพราะเราก็วิ่งขวามาตลอดเหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ เขาด่า เมียพอเต็มถนนน่ะ
เออหน้ากระซังแล้วเขาไม่ได้ยินไหม นั่นมาสนะ
เฮาผู้หนึ่งแล้วเฮาด่า
โอ้แคทใหญ่จัง
จังหวัดร้อยเอ็ด
หอดูเมือง มันอาจจะเป็นเยอะติดถนนใหญ่นะมั้งเพื่อน
น่าจะอยู่แถวๆข้างนอกนี่แหละ
นอก
แล้วใกล้ศาลากลาง ขี่ตรงไปเลย
มันอีก6 กิโลแม่นเขาเดียวไหม
เลี้ยวขวาบ่
ก็สิบ่แม่นนั่นเฮาพา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปกิโลเดียว
เลี้ยวขวาอ๋ออยู่นี่ติดถนนบายพาส
ที่จริงเพิ่นร้อยเวรเพิ่น มีหมายไปหาเฮาน่ะวันที่17เฮาแล้ววันที่17เฮาบ่ว่าง เฮาเลยขอเข้ามื้อนี้ เพราะว่ามันก็สามารถที่จะเลื่อนได้ มันก็ยังอยู่กลางเมืองเลยเพื่อนเข้าไปในกลางเมืองเลย
เออนี่ละ
นะ
บ่กลางดอก
นี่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 เรียงเมืองเนี่ย
เออมันจะตรงไปพุ่นอยู่บนละอยู่บนศาลากลาง
เข้าไป อยู่ในเมืองเอออยู่เลาะเลาะเลาะโบสถ์ใหญ่นั่นล่ะ
ศาลากลางนั่นแหละ
เดี๋ยว
เออ
รับรถ
แล้วก็รับได้ล่ะ
บ่เป็นหยังดอกเราจอด
เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังมา
ครับ ฮัลโหล จ้า